ประเด็น ประเด็นที่อยากจะเรียนถามครับก็คือในเรื่องประเด็นของการกระจายอำนาจซึ่งซึ่งเป็นไฮไลท์หนึ่งของประเทศนี้แล้วคาดหวังกันมานานทีนี้ความเป็นไปได้ที่จะ กระจายอำนาจให้เป็นจริงให้เป็นจริงย้ำคำว่าให้เป็นจริงควรจะมีปัจจัยหรือเงื่อนไขอะไรบ้างที่สำคัญคือเป็นหัวใจเลย แล้วก็ประชาชนเราเนี่ยประชาชนในประเทศนี้นี่ควรจะมีส่วนร่วม แบบไหนอย่างไร ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องกระจายอำนาจอีกสองปีผมจะเกษียณแล้วผมฝันว่าก่อนเกษียณจะได้เห็นการกระจายอำนาจที่เป็นจริง
ที่ได้ได้ได้ยินความคิดของ ของผู้ใหญ่ที่มาในวันนี้ประชาชนจะมีส่วนร่วมยังไงถ้าเป็นผมเนี่ยผมคิดว่าแค่ ผู้ใหญ่กับผมเห็นตรงกันมันไม่พอ ประชามติ ผมคิดว่าก่อนจะกระจายอำนาจเนี่ยมันต้องมีการทำประชามติระดับทั่วประเทศและระดับจังหวัดสักครั้งหนึ่ง ให้เห็นว่านะรณรงค์กันให้เต็มที่ ว่ากระจายอำนาจมีประโยชน์แบบนี้กับการกระจุกอำนาจซึ่งอาจจะเหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมืองแต่เราเจอโควิดมารอบนี้มันเมื่อร้อยสามสิบปีที่แล้วมันไม่มันไม่ตอบโจทย์ แล้วอธิบายให้ประชาชนเข้าใจก่อนที่จะทำประชามติร่วมกันว่าจะใช้เวลากี่ปีกี่ปีในการถ่ายโอนอำนาจอะไรยังไงใช่ไหมคราวนี้เก้าอี้ที่ทุกคนนั่งอยู่เนี่ยมันมีสี่ขานะการกระจายอำนาจก็มีความสำคัญสี่สี่แพร่งเหมือนกันอันที่หนึ่งก็คือต้องกระจายอำนาจแต่ถ้าเกิดกระจายอำนาจงบไม่มาบุคลากรไม่มาทำงานได้ไหม มันก็จะกลายเป็นเหมือนรพสตที่บอกกระจายแมนเดตมาให้แต่แต่จำนวนคนไม่มา งบประมาณไม่มาแล้วก็ความรับผิดรับชอบไม่มาเพราะฉะนั้นกระจายอำนาจไม่ใช่แค่กระจาย power อย่างเดียวแต่กระจาย budget กระจายงบประมาณกระจายเรื่องของบุคลากรไม่ใช่ว่า บอกว่าอ่ะท้องถิ่นคุณเอาไปดูแต่ยังเป็นทุกอย่างยังอยู่ที่ส่วนกลางอยู่อันนี้มันเรียกว่า กระจายอำนาจแบบเจสโนวากระจายแบบไม่กระจายคุณนึกออกไหม <laughs> กระจายแบบคนไม่จำเป็นนะกระจายแบบกระจายแบบว่าฟังดูแล้วเหมือนกระจายแต่มันไม่ใช่หรือแม้กระทั่งงบดูแลงบอาหารกลางวันงบนมเด็กงบผู้ป่วยนะก็ให้ท้องถิ่นเป็นแค่ท่อผ่านงบประมาณแต่ไม่มีอำนาจตัดสินใจอะไรเลยงบยังอยู่กับส่วนกลาง ไอ้นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมาด้วยกันมีทั้งเรื่องอำนาจมีทั้งเรื่องงบประมาณมีทั้งเรื่องบุคลากรและมีเรื่องทั้งโอกาสในการจัดเก็บภาษีของตัวเอง เพราะมันพูดง่ายมากเลยผมจะกระจายอำนาจแต่งบยังอยู่ที่ผมนะ งบอยู่ที่ใครอำนาจก็อยู่ที่คนนั้นถูกไหมแต่ฟังดูแล้วเหมือนกับคุณใช่ถ้าเกิดคุณไม่กระจายทั้งสี่อันเนี้ยคุณก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยเพราะว่ามันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าใช่ก็แมนเดตอยู่ที่อบจไงแต่ว่างบอยู่ที่ส่วนกลางนะอันนี้อันนี้คือคือความความ ความเจสนุว่าของของ ของการกระจายอำนาจซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องเราต้องรู้ทันเขานะแล้วเราถึงจะสามารถที่จะให้ให้ให้สามารถที่จะมีความคล่องตัวทางการคลังด้วยตัวเองนะแต่ละพื้นที่สามารถที่จะเก็บภาษีได้ของตัวเองไม่ต้องผ่านส่วนกลางไม่ใช่ว่างบเกิดไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดที่อุบลแต่ให้ส่วนกลางเก็บแล้วให้ส่วนกลางมานั่งคิดอีกทีว่าจะให้อุบลเป็นเรื่อง จัดการขยะเท่านี้เป็นเรื่องการท่องเที่ยวเท่านี้จะเป็นเรื่องศึกษาเท่านี้คือสามารถที่จะให้บริหารจัดการด้วยด้วยตัวเองได้ถ้างบไม่พอหรือมีปัญหารัฐส่วนกลางก็เป็นคนเติมให้เพื่อให้ไม่ให้เหลื่อมล้ำไม่ใช่ว่าบางจังหวัดก็รวยเอาเลยเอาบางจังหวัดก็ไม่มีงบเลยก็ให้ถึงจะกระจายอำนาจอย่างให้ส่วนกลางเป็นคนทำให้อย่างนี้ดิแท้จริงเก้าอี้มีสี่ขายังไงก็ต้องกระจายทั้งทั้งสี่มิติอย่างนั้นถึงจะเป็นการกระจายอำนาจอย่างสมบูรณ์และไม่ใช่เป็นอย่างที่เป็นมาในช่วง ยี่สิบ ปีอย่างที่เห็นบอกว่ากระจายแล้วก็มันไม่มาจริง
ผมทศพลไกรพันธ์ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านแถวนี้นะครับ ประเด็น ประเด็นที่อยากจะเรียนถามครับก็คือในเรื่องประเด็นของการกระจายอำนาจซึ่งซึ่งเป็นไฮไลท์หนึ่งของประเทศนี้แล้วคาดหวังกันมานานทีนี้ความเป็นไปได้ที่จะ กระจายอำนาจให้เป็นจริงให้เป็นจริงย้ำคำว่าให้เป็นจริงควรจะมีปัจจัยหรือเงื่อนไขอะไรบ้างที่สำคัญคือเป็นหัวใจเลย แล้วก็ประชาชนเราเนี่ยประชาชนในประเทศนี้ ควรจะมีซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องกระจายอำนาจอีกสองปีผมจะเกษียณแล้วผมฝันว่าก่อนเกษียณส่วนร่วม แบบไหนอย่างไง